เจนนี่เชิญค่ะ
เจนนี่มา พี่เดี๋ยวเฟรมย้ายงานนะมาขายประกันกับกูอ่ะ ลุงบอกขายประกันดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ไปอสังหา
เดี๋ยวลุงดูให้นะ
อ่า
เดี๋ยวเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดให้ลุง
ขายลูกขายแหละขายลูกขายแล้ว
เดี๋ยวลุงจะดู กรรมใหม่ของเราเป็นไง กรรมเก่าของเราดวงเราดาวราหูจรเข้ามาอยู่กับ อาทิตย์เราก็คือมันเลยวิกฤตที่เลวร้ายมาแล้วแหละ ก็คือการเงินการงานกิจการความโลภของมนุษย์ไม่มีสิ้นสุดทำธุรกิจอะไรที่ เสี่ยงได้ ให้แบบนี้มันเป็นดวงชะตาช่วงนี้ก็คือกรรมเก่าของเราราหูเข้ามาอยู่ก็คือทำอะไรที่เสี่ยงๆธุรกิจ import ต่างชาติต่างแดนดี หรือบางทีทำอะไรที่เกี่ยวกับเสี่ยงๆได้ก็คือเกี่ยวกับพวกเล่นหุ้นซื้อหุ้นหรือทำอะไรของที่เทาๆมัวเมาก็คือราหูใช้มือซ้ายตัด <coughs> ครับมือซ้ายตัด <coughs> อันนี้ลุงจะดู พื้นดวงชะตาต้นทุนชีวิตของเราเป็นไงลัคนาเราก็มาอยู่ราศีกันเหมือนกับ นั้นเลยนะ เพราะว่าลัคนาเราก็อยู่ราศีกัน ใช้มือซ้ายหยิบมาให้ลุง10 ใบดูพื้นดวงชะตาเราก่อน เวลาตกฟากลัคนามาอยู่กัน เราแต่งงานนานหรือยังเนี่ย
ประมาณ2 ปีค่ะ
1 2 3 4 5พื้นดวงชะตาต้นทุนชีวิตธุรกิจทำอะไรที่จะเหมาะสมสำหรับไพ่ยิปซี เหนื่อย <coughs> อัศวินถือดาบทุกสิ่งอย่างเราต้องฝ่าฟันเชื่อมั่นในทำแล้วก็จะเจออุปสรรคปัญหาอยู่บ้างแต่เราก็สามารถที่จะฝ่าฟันความสำเร็จเป็นของเราแต่ระวังอีกทีหนึ่งก็พื้นดวงเรามันมีคนเขม่นไม่น่าโดยไร้สาเหตุเพราะไพ่ใบนี้มันเป็นความหมายศัตรูคอยฟาดฟันเพราะฉะนั้นต้องเข้มแข็ง <coughs> ไพ่ดาบไพ่เหนื่อยไพ่ความเหน็ดเหนื่อยมาเยอะนะนี่ก็เหนื่อยความรับผิดชอบ ฝ่าฟันชีวิตคนเราเกิดมาบางทีอุปสรรคปัญหามันเป็นการสิ่งที่ถ้าให้เราต้องต่อสู้เรียนรู้นะแต่ถ้าเราเข้มแข็งเราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ เพราะคนเราเกิดมามันจะไม่เหมือนกันทุกคนหรอกบางคนเจอปัญหาเจออุปสรรค ต่อสู้เรียนรู้ สิ่งที่เราปัญหาทำให้เราแข็งแกร่ง The World ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลพอไพ่แบบนี้มันไพ่แห่งความสุขความสำเร็จอดทนไว้เข้มแข็งไปเพราะ <coughs> ตีวัยเรามันก็ ต้องใช้ระยะเวลาถ้าอายุ35ไปถึง40 ปีเนี่ยชีวิตเราถึงจะเจอ สิ่งดีๆสิ่งที่แห่งความมั่นคงเข้ามาเพราะฉะนั้นช่วงตีวัยเราอายุเรา ยังน้อยอยู่มันต้องฝ่าฟันต้องเชื่อมั่นต้องเข้มแข็งเจอปัญหาอะไรต้องเข้มแข็ง แฮงแมนระวังอีกทีพิธีกรรมทางศาสนาไสยศาสตร์ไสยเวทหรือบางครั้ง มันเป็นความหมายเกี่ยวกับเราอย่าไปยึดติดกับอดีตกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ไพ่ดาบไพ่อุปสรรคขึ้นมาเยอะนะชีวิตคนเราบางคนเกิดมาบุญวาสนาไม่เหมือนกันบางคนเกิดมาก็ค่อนข้างจะดีจะเรียบง่ายแต่ชีวิตเราต้องสู้ฝ่าฟันความสำเร็จเป็นของแม้แต่คู่ครองคู่รักมันต้อง เจอปัญหาเจออุปสรรค ขัดแย้งอยู่บ้างแต่เราต้อง อยู่กันแบบเป็นเพื่อน ก็เป็นเพราะลัคนาเราอยู่ราศีกันเนี่ย พิจิกกดดันการจำศีลมีหลงไหลเนี่ยถ้ามีคู่ก็อยู่เป็นเพื่อนเราจะไปคอยตรวจสอบจับผิดคิดมากมันก็จะทำให้เราเหนื่อยเพื่อฝันจินตนาการไอเดียความคิดดี ไพ่บนตัวเราไพ่บนตัวเราก็ถือว่าดีอยู่แต่ไพ่แห่งชีวิตการดำเนินชีวิตมันเหนื่อย ช่วย อาหารการกินอุปโภคบริโภคเต้าหู้เต้าหวยกล้วยตงก๋วยเตี๋ยว
อืมเขาขายอยู่
วัตถุคารอะไรพวกนี้ดีพูดเจรจาค้าขายดี เนี่ยเต้าหู้เต้าหัวก๋วยเตี๋ยวหรือเปิดเป็นร้านอาหารภัตตาคารจะเป็นเด่นเพราะนี่คืออาชีพของเรา เนี่ยพอเราเข้า35ชีวิตเรามันถึงจะดี ช่วงเกิดมาช่วงเล็กๆประมาณ25 ถึง 30เนี่ยมันจะเหนื่อยอยู่ พอเข้าปุ๊บมั่นคง บางทีอุปสรรคพวกนี้มันเหนื่อยเราก็จริงนะแต่ถ้าเราสู้ฝ่าฟันความสำเร็จ เป็นของเราเพราะฉะนั้นอย่างไพ่เนี่ย ที่อยู่ที่อาศัยลุงไม่มีภูมิจิตภูมิธรรมที่จะไปรู้นะไปรู้ว่าจะเป็นอะไรก็แต่ถ้าเราอยู่ทำดีกินดีแล้วก็ดูแลปกตินั่นแหละเพราะนี่คือพิธีกรรมบางทีเจ้าที่แรงอะไรพวกเนี้ย เจ้าที่แรงเจ้าที่ที่มี อาถรรพ์หรือจิตวิญญาณอะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าเราธุรกิจการงานเราปกติเราก็ไปก็ถือว่า <coughs> ราหู The Devil ราหูคือความโลภของมนุษย์สิ้นสุดหรือทำอะไรที่ทำให้คนเกิดกิเลส ทำอะไรทำให้คนหลงไหลเพราะราหูเป็นไพ่แห่งความลุ่มหลงมัวเมาอย่างเปิดร้านอาหารหรือเปิด ร้านเต้าหู้เต้าหวยก๋วยเตี๋ยวหรือเปิดโรงเหล้าโรงเบียร์ได้ก็ถือว่าดีหรือเปิดพวกผับพวกอะไรก็ดีเนี่ยเพราะชีวิตเรามันจะเด่นเรื่องพวกนี้ อย่างไพ่ใบนี้ก็คือบางทีเราจะขาย ธุรกิจอะไรสีเทาๆได้นะ เปิดขายหวยเถื่อนอะไรพวกนี้ได้เพราะนี่คือดวงชะตาเราเพราะเรามันทำขึ้นนะ
เขามี Devil ใช่ไหมลุง
ทำขึ้น
The Devil ราหูแล้วก็ราหูเข้ามาอยู่ด้วยคือกรรมเก่าของเราอ่ะ เนี่ยคือความหมายเกี่ยวกับดวงชะตาเราเราเป็นเจ้ามือและเป็นคนจดเป็นอะไรได้ เพราะความหมายก็ถือว่าดีดูลุงจะดู ไพ่ยิปซีดูกรรมใหม่ ว่าเป็นไงกรรมเก่าราหูเข้ามาอยู่กับดวงชะตาเรานะราหูก็ของมัวเมา ทำอะไรที่เสี่ยงๆเปิดบ่อนเปิดผับหวยทงหวยเถื่อนแล้วเนี่ยหรือจะเล่นหุ้นได้ เพราะเราเป็นคนราศีพฤษภ ให้ใช้มือซ้ายตัดครับ เหตุการณ์ปัจจุบันขอให้โชคดี ไพ่ยิปซีลุงไม่แนะนำให้ดูบ่อย6 เดือนดูครั้งหนึ่ง โอ้ย ใช้มือซ้ายหยิบมาไปอย่างนั้นละเลือกมาเลย
กี่ใบคะ
13 ใบครับ ที่หาก็ได้นะ บางทีลุงขีดไพ่ไม่ค่อย นี่คือเหตุการณ์ปัจจุบัน เมษพฤษภ
นี่มีอะไรกัน
มิถุน ปากกาอย่าลืมเอากลับไปนะเพราะว่า เหตุการณ์ปัจจุบันตอนนู้นเหตุการณ์ปัจจุบันจากนี้ดวงชะตาเราเป็นไงใช้มือซ้ายเปิดแบบนี้ครับ ไหนน้ำแหวนไหนน้ำแหวนคือการเดินทาง มันเป็นความหมายการงาน การขายขยายความหมายที่ดีขายธุรกิจออนไลน์ได้นี่เราบางทีเราขายพวกเกี่ยวกับอาหารส่งตามออนไลน์ตามเขาเรียกอะไรนะแกร็บฟู้ดหรืออะไรพวกนี้สมัยเนี้ยใช่ไหมที่มาใหม่นะ หรือเราเองถ้ามีโครงการที่จะซื้อรถเนี่ยซื้อได้ยานพาหนะซื้อดีเพราะไพ่วันนี้คือถึงจะเหนื่อยแต่มันก็สามารถที่จะดีเพราะราหูเข้ามาอยู่ความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเด่นเป็นไพ่ที่ดีเกี่ยวกับการงานอนุกระดุมพระอาดู กระดุมพระคือการเงินยอมเสียบางสิ่งบางอย่างปล่อยวางบางเรื่องก็ดีเพราะสีแดงคือความเจริญรุ่งเรืองนะบางครั้งเราจะ เปลี่ยนตัดสินใจทำอะไรใหม่ๆเราไม่ต้องไปห่วงหาอาทรลุงก็บอกว่าก่อนกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงย้ายที่ย้ายตำแหน่ง เปลี่ยนการค้าขายหรือความหมาย อย่างที่เราเคยขายแบบเดิมๆสิ่งที่เราเพิ่มเติมเราต้องทำอะไรใหม่ๆต้องยอมเสียไปแล้วก็จะเป็น สีแดงคือความสำเร็จความมั่นคงตนุกระดุมพระสาชะอาดูเดินทางเพื่อนฝูง เงินทองได้มาก็ซื้อเป็นอสังหาไว้เป็นบ้านเพราะมันเป็นความหมายแห่งการประหยัดมัธยัสถ์อดออมเพราะตัวเราเอง ชีวิตเหนื่อยหาเงินด้วย จากหยาดเหงื่อแรงกายได้มาก็ซื้อเป็นบ้านผ่อนบ้านผ่อนรถยนต์ไว้เป็นอสังหาซื้อทองซื้ออะไรไว้เป็นการดีอนุกระดุมพระสาชะพันธุ พันธุบ้านที่อยู่ที่อาศัยพ่อแม่หรือรถยนต์เป็นไพ่แห่งความหลุดพ้นไพ่แห่งความสำเร็จนะการเงินการงานกิจการขยับขยาย คนอื่นเขาแย่แต่เราก็ยังถือว่าสวนกระแสก็ยังไปได้เนี่ยเพราะว่าไม้เท้าคือการงานไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นสองไม้เท้าคือการขยับขยายสามไม้เท้าคือรุ่งโรจน์รุ่งเรืองการมีชื่อเสียงตนุกดุมพะนะทะพันธุปุตตะโครงการโปรเจกต์ โครงการโปรเจกต์ <coughs> ทำไปถึงจะเหนื่อยแต่มันก็ไปได้เพราะควีนถือดาบดาบก็คืออุปสรรคควีนก็คือตัวเราเองก็คือสตรีที่มีความรับผิดชอบเหนื่อยแล้วก็คือมั่นคงตนุกดุมพะนะทะพันธุปุตตะอริดูศัตรูเราสิ ศัตรูก็ไม่มีปัญหาศัตรูคู่แข่งธุรกิจปรับปรุงเปลี่ยนแปลงความสำเร็จเป็นของเราคิงถึงไม้เท้าคือการงานกิจการขยับขยายเจ้าของกิจการความมั่นคงดูคู่ครองปัตตนิคู่ครองคู่รัก โอ้คู่ครองก็ดีนะคู่ครองเป็นไพ่แบบนี้เป็นไพ่เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญคือมันเป็นความหมายเงินทองจากคู่ครองเข้ามาเกื้อกูลธุรกิจร่วมหุ้นสามารถที่จะมี ซื้อบ้าน ซื้อรถยนต์ เป็นชีวิตแห่งความหลุดพ้นให้ความสำเร็จไม่ต้องไปคิดมากคู่ครองตำแหน่งคู่ครองช่วงนี้ดีไอ้นแหวนคือซื้อยานพาหนะค้าขายก็ถือว่าได้ดีตนุกดุมพะนะทะพันธุพุตตะอาริปัตตนิมรณะเอาจุดตายจุดอ่อน จุดตายจุดอ่อนระหว่างเรื่องการนินทาการว่าร้ายการใส่ร้ายป้ายสีหรือบางทีเราไม่ได้ทำอะไรให้เขาหรอกแต่เขาก็ มีโอกาสที่จะนินทาว่าร้ายแต่ ให้วันนี้มันเกี่ยวกับจิตวิญญาณจิตผูกพันจิตก่อกำเนิดเด็กเขาอยากจะเกิดเขาก็ ไม่ได้เกิดกับเราแต่ถ้าเราเคยลูกเคยเสียชีวิตก่อนวันควรแท้งที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจมีโอกาสก็เอาดวงชะตาไปบูชาไว้ตาม เพราะว่าช่วงนี้ที่วัดป่าพุทธารามลุงสร้างโบสถ์สร้างวิหารทานสร้างมหาอุดอยู่ ดวงเด็กที่เสียชีวิตก่อนวัยควรเนี่ยลุงก็จะเอาดวงชะตาไป ฝากบูชาเป็นเทวดารักษา ไว้ที่โบสถ์มหาอุดเพราะว่า บางทีเด็ก จิต ดวงจิตของเขาเนี่ยเกิดมายังไม่ถึงที่จะเป็นมนุษย์ด้วยจิตเขาบริสุทธิ์ก็เอาไปเป็นเทวดา หรือถ้าเรามีเวลาไปเที่ยววัดคงวัดแคอะไรพวกเนี้ยเราก็ไปทำบุญ อุทิศให้เขาหน่อยก็ดีเพราะไพ่นี้คือเป็นเด็ก เด็กที่เขาอยากจะเกิดเขาเกิดไม่ได้ ตนุกนุพะยะทะบันทุปุตตะอาริปัตตนิมนะสุภะ ความสุขความเร็จความสว่างเศรษฐีนีไรคู่เคียงกาย ความหมายที่ดีนะเป็นสตรีที่มีทรัพย์สมบัติแต่มีคู่ก็อยู่ฐานะเพื่อนฝูงเพราะดวงเราเนี่ยเป็นคนลัคนาราศีกันเนี่ย เป็นดวงชะตาที่อยู่ตำแหน่งอาภัพคู่นะแต่ถ้าเรามีคู่เราอยู่เป็นเพื่อนเป็นอะไรก็ดีเพราะเราแต่งงานเราก็แต่งยังไม่ถึง30 ปีเพราะบางทีมันอาจจะเหนื่อย แต่ถ้าเรารู้จักปรับตัวปรับชีวิตใช้กับการชีวิตคู่มันก็ดีอยู่เป็นแบบเป็นเพื่อนเป็นอะไรไม่ต้องไปตรวจสอบจับผิดไม่คิดมาก มันก็จะเป็นการดีเพราะคนราศีพิจิกกดดันการจำศีลมีหลงไหลถ้า3ราศีนี้ลุงจะแนะนำว่า ถ้าอายุ30 ปีเหมาะที่จะแต่งงานแต่ถ้าเราผ่านเหตุการณ์ที่แต่งงานก่อน30 ปีมาถ้าเราอยู่กันเป็นเพื่อนมันก็จะดีดูการงาน โอ้ The Sun ปี65ดวงชะตาดีโคตรๆนะดวงถูกหวยถูกรี่หรือทำกิจการ
น่าจะสั่น
ความสำเร็จเป็นของเรา The Sun เป็นไพ่ที่ใหญ่ที่สุดสำหรับไพ่24นะ เนี่ยดวงชะตาเรามันผ่านวิกฤตที่เลวร้ายผ่านมาช่วง
อืม
ราหูจรเข้ามาอยู่กับ อาทิตย์เรามันจะหนักแต่ตอนนี้ดวงชะตาเราดีแล้วเพราะราหูมาอยู่วินาศตำแหน่งซื้อรถยานพาหนะ ให้โชคลาภเนี่ยดู
มีลูกไหมลุง
ถามว่า ลูกเนี่ยลุงเนี่ยผมว่าบางทีบุญเขาไม่ถึงซึ่งเกิดไม่ได้มันจะมีปัญหามันเหนื่อยมีลูกยากหรือบางที บางครั้ง
บุญเด็กไม่ถึงอะเหรอ
ถ้าบุญเด็กเขาไม่ถึงหรือบางครั้งบุญเขาอาจจะสูงกว่าทำให้เกิดไม่ได้ มันก็เราก็ทำบุญ ให้มีลูกอันนี้คือมันเกี่ยวกับเด็กมีลูกยากบางคนก็เกี่ยวกับเด็กมีลูกยากอะไรพวกนี้เด็ก บุญเขาไม่ถึงซึ่งเกิดไม่ได้ถ้าเราอยากจะได้ลูกได้อะไรเราก็ต้องไปทำพิธีขออะไรพวกเนี้ย
อืม ไปไหว้ขอเอาไงพี่ถ้าอยากมี
ขอลูก มาไหว้ขอเอา นี่คือความดวงชะตาเรา โชคลาภได้เงินไม่ขาดมือจะซื้อจะหาอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเนี่ยก็ถือว่าดีเอาวินาศชนะ The Strength ผู้หญิงผมหัวสิงโต หญิงเก่งหญิงแกร่งพึ่งพาลำแข้งตัวเองอุปสรรคปัญหาที่ว่าเลวร้ายเราก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ดู การมีทิฏฐิการขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งความคิดเห็นไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นเราต้องปล่อยวางอย่างที่อย่างคู่ครองอะไรพวกนี้เราก็ไม่ต้องไปกดดันไม่ต้องไป คอยตรวจสอบจับผิดหรอกบางทีการที่มีทิฏฐิการเอาชนะซึ่งกันและกันมันก็ทำให้ชีวิตมันต้อง เหนื่อยแต่ถ้าเราปล่อยวางทำทุกสิ่งอย่างมันก็จะเป็นการดีดวงชะตาการเงินการงานกิจการเราดีนะ อุบัติเหตุไม่มีก็ถือว่าดีให้เหตุการณ์ปัจจุบันปี65ขึ้นมาถึง9เหรียญเดอะซันดวงชะตาเงินมั่นคงซื้อ ยานพาหนะได้ แต่พื้นดวงเราไม่มีแต่ดวงเหตุการณ์ตอนนี้ดวงเรา ซื้อหวยเถื่อนได้ ซื้อแล้วสามารถจะได้เงินก้อนใหญ่ แต่จริงๆเราลุงก็อยากบอกให้เราเป็นเจ้ามือก็ดีแต่ดวงตอนนี้เราก็มีนะ
เป็นเจ้ามือ
เป็นเจ้า
ไม่เคยเล่นหวยเลยค่ะลุง
เป็นเจ้ามือเพราะเด่นเรื่องเป็นเจ้ามือเป็นคนจดอะไรพวกนี้หรือเปิดโรงเหล้าโรงเบียร์อะไรพวกนี้ได้เพราะราหูเข้ามาอยู่ตำแหน่ง ราหูความโลภมีอะไรถามเพิ่มเติมได้นี่คือเหตุการณ์ประจำปี65
อืมแล้วอย่างคือเปิดอย่างนี้คือดูแบบเปิดโรงเหล้าโรงเบียร์ได้นี่คือได้ตลอดเลยเหรอคะ
ได้
ได้ตลอดเลยเหรอ
ตลอดลงเหล้าชีวิตเราพื้นเรา ลงเหล้าลงเบียร์ได้ตลอด เพราะเกี่ยวกับความโลภความกิเลสเปิด
อืม
ผับเปิดบอลเปิดอะไรพวกนี้ได้เปิดร้านอาหารกิจการ อะไรให้คนมาอุปโภคบริโภคดี
ถ้าขยายสาขาปีหน้านี่ราบรื่นดีเหรอคะ
ลุยเลยลุงจะบอกให้ขยายเลยถ้ามีแฟนชงแฟนชายก็ขยายเลยขยับขยายเลยเพราะดวงชะตาเรามันดีโคตรๆเดอะซันเนี่ยหรือเราจะเปิดก๋วยเตี๋ยวหรือเปิดร้านอาหารเปิด รามงราเมงอะไรลุงก็ไม่รู้นะเกี่ยวกับอาหารแต่ดวงเรามันเด่นเรื่องพวกนี้ ทำแล้วคนชอบคนกินแล้วก็กิเลสขยายด้วยเนี่ยดวงชะตาปีนี้65ดวงชะตาเราดีสุด
เรื่องบริวารมีปัญหาไหมคะลุง
ๆบริวารนี่ลุงกันเนี่ยอันนี้แหละที่ลุงบอกว่าบริวารมันก็เกี่ยวกับลูกเราอะไรพวกนั้นมันก็เครียดอยู่ลูกน้องบริวารทำให้เราเครียดเรากุ้มอยู่บ้าง
ลูกน้องลูกน้อง ลูกน้อง
ว่ามันเป็นศัตรูพวกนี้
ทำบุญช่วยได้ไหมคะ
นั่นแหละลุงก็อยากจะให้บางทีเนี่ย บริวารเราไปทำบุญที่วัดแคสุพรรณบุรีเนี่ย อันนี้มันจะบางทีมันจะเกี่ยวกับหนึ่งลูกเสียชีวิตก่อนวัยควรสองแท้งที่ตั้งใจไม่ตั้งใจหรือบางคนเกิดมามีลูกยากอะไรพวกเนี้ย ลูกเขาอยากจะเกิดเขาเกิดไม่ได้หรือมันจะเกี่ยวกับชีวิตเรามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับ พวกเด็กพวกบริวารทำให้เป็นอริทำให้เหนื่อยแต่เหนื่อยกับเด็กกับลูกน้องแต่ถ้าเราเข้มแข็งมันก็ ฝ่าฟันความสำเร็จก็เป็นของเราเพราะพื้นดวงชะตาของเรามัน ขึ้นมามันเป็นไพ่ ทั้งอัศวินทั้งคิงก็คือเจ้าของกิจการดาบก็คืออุปสรรคมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับลูกหลานบริวารหรืออะไรพวกนี้มันต้องเหนื่อยอยู่แล้วแต่ถ้าเราฝ่าฟันความสำเร็จเป็นของเราเพราะไพ่ใต้ตัวเรามันเป็นไพ่เด็กเป็นไพ่หนึ่งดาบ พื้นดวงชะตาไพ่หนึ่งดาบมันก็ต้องเหนื่อย แต่เราเข้มแข็งไว้ พอเราเข้าตีวัย35ปุ๊บดวงชะตามันก็ เรื่องพวกนี้ก็หายไปแล้วเข้มแข็งนะเดี๋ยวดูลุงจะดูช่วงอายุให้อีกทีนึง
อืม ค่ะ
ขอดูอายุให้อีกทีนึง ดวงเราเนี่ย ช่วงตีวัยช่วงนั้นอ่ะมันอาจจะเหนื่อยจะนั้นเป็น เข้มแข็งแต่ ฝ่าฟัน บางคนเกิดมาชีวิตแบบพ่อแม่เขาร่ำรวยหรืออะไรพวกเนี้ย เขาก็จะไม่ต้องทำงานเหนื่อยแต่เราต้องเหนื่อยเราต้องสู้ใช้มือซ้ายตัด ใช้มือซ้ายหยิบมาให้ลุง10 ใบคือช่วงอายุช่วงอนาคตอายุเรา30 ปีกับ6 เดือน 1 2 3 4 5ไพ่เดอะซันไพ่แห่งความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองการมีชื่อเสียงแม้แต่ลุงก็ยังทำเป็นไพ่เป็นประจำสัญลักษณ์ไว้เลย ขยันขันแข็งเราเป็นคนขยันมุ่งมั่นนะเป็นคนโอ้ กิจการการเงินการงาน
เกิดมา
เอ๊ะที่บ้านเราลุงก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรอยู่นะเพราะว่า เจ้าที่เจ้าอะไรเรา แต่ก็ไม่มีถ้าเราทำกินดีอะไรดีก็ไม่มีปัญหาหรอก
ระวังโลกนะลูก
แล้วถ้าเราทำเทาๆแล้วทีมปัญหาไหมคะ
ของเทาๆพวกนี้บางทีมันส่งผลด้วยดีด้วยนะ เพราะว่าบางทีมันเป็นของพวกไอ้ราหูพวกอะไรอ่ะ ทำอะไรทำเคยสังเกตไหมคนที่เปิด เจ้ามือหวยเนี่ย เวลาวันหวยออกเขาจะทำพิธีตั้งโต๊ะไหว้ ราหูอะไรพวกเนี้ยของที่เทาๆ มันจะขึ้น เพราะพวกนี้ก็คือลุงก็ไม่รู้ว่า บรรพบุรุษหรืออะไรเรามีอะไรเพราะว่าก็แรงเดอะสตาร์การปลูกสร้างต่อเติม
นานละ
เงินทองไม่ขาดมือเป็นคนที่มีขยันมุ่งมั่นขยัน ถามว่า เรามีโอกาส ตั้งท้องได้อยู่นะมีลูกได้นะไพ่วันนี้คือไพ่ตั้งท้องตั้งครรภ์
ร้อยก็ยางแตก ไม่มีอะไรที่ลงเส้น
เพราะว่าถ้าให้ดู ช่วงปีวัยเราเนี่ย พออายุเรา31 32ตั้งท้องตั้งครรภ์แล้วดี มีลูกเข้ามาเกื้อกูลด้วย
เอาแล้วทุกวันนี้เขาก็กูก็บอกว่าไอ้ร้านไอ้ที่
แต่ช่วงนี้เขาอาจจะ บุญเขาไม่ถึงซึ่งเกิดกับเราไม่ได้หรือบางทีเขาอาจจะ
มันได้ราคาเซลล์ มันบอกว่ารถกูอะครึ่งหน้าเหลือ 35,000
ยังไม่ถึงเวลา มีตั้งท้องได้อยู่
แล้ว
ก็คือ31 32 ตั้งท้องได้แล้วดีมีลูกแล้วก็ลูกเข้ามาเกื้อกูลด้วย
รอบไม่ติดแล้ว รู้จักปะ
นี่คือช่วง
ไม่รู้มันบอก
อายุช่วงอนาคตดวงชะตาเราไม่อยู่แค่นี้ดวงเราไปอีกไกลเจ้าของกิจการขนาดใหญ่เพราะไพ่คิงถือไม้เท้าขึ้นมาตลอดนะขอให้โชคดีปลูกว่าสร้างต่อเติมขยับขยายได้เลยเงินทองไม่ขาดมือ จะซื้อจะหาอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะขอให้โชคดีนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ช่วงนี้แล้วลุงช่วงปีแล้วประสบ
แต่ดวงพกไว้ไปไหนมาไหนมีดวงติดตัว
ขอบคุณค่ะเรียบร้อย
อ่ะเข้ามาเต๋อเลยพีทต่อเราต้องรันรอบเร็วๆลุงมีลูกค้าต่ออีก15คนหลังจากนี้